คุณอยู่เคคุณอยู่กับ OZ ที วีนะฮะ ตอนนี้ผมเปิดรายการแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่กับไอเด็กชามคนเดิม มึงทำอะไรอยู่ข้างหลัง
อ่า
อีกแล้วเหรอ บ้านกู
บริหารเอวเหมือนเดิมครับ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ
เออเอ้ย กดผิดปุ่ม เฮ้ยเงอเงอทำอะไรดีวันนี้ อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเร็วเลย
เอ่อรู้สึกเราจะต้อง น่าจะอัปเดตบ้านใหม่นะครับ
เออจะทำบ้านใหม่เหรอ
เห็นเห็นมีผู้รู้สึกว่าเหมือนผู้ชม อี พี สามดูทุกตอนมาแล้วเหมือนจะเป็นบ้านดินอย่างเดียวน่าจะอัปเดตบ้านใหม่ครับ
คือ อ๋อ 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 ได้ได้ได้ผมมีไม้เยอะ
นะครับ ไปเอาไม้มาเพิ่มดีกว่านะครับ
เอาเป็นบ้านไม้ขาวหรือว่าไม้อะไรอะ
เออแล้วแต่คุณครับ บ้านไม้หลากสีก็ดีนะครับ
แม่งไม่สวยฮะ ไม่เอา
สวยงามเอ้ย ตกเมือง โอ้ยโอ้ยอ๋อ
อืม หรือจะทำบ้านเป็นไอ้นี่ บ้านบ้านยกพื้น
อืม ก็ดีนะครับ แต่ได้บ้านไม้ขาวมามาก็ดีนะครับ เพราะดูไม้ขาวเต็มเลยนะครับ
ก็ดีนะ ไปตัดไม้ขาวมาเดี๋ยวทำบ้าน
ครับ เดี๋ยวครับขวานก่อนนะครับ
ไง
เนี่ย โอ้ นี่คุณเปิดหมดใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่เดี๋ยวปิดให้ ปิดก่อนนะท่านผู้ชมขอปิดนะ ขอปิดนะท่านผู้ชมนะ นะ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  แล้วมาทำอะไรในบ้านนี่เฮ้ย
อืมมาหาของครับขวานครับ
ไม้ขาวใช่ไหม
ครับ โอ้ ขาดไม้อันหนึ่ง กำ
ไปตัดไม้ขาวมา
ครับอ๋อ
นี่คือคำสั่ง เย่ แล้วทำไมไม้ขาวน้อยจัง
พี่โอพี่โอพี่โอ
อ๋อ มันมีตั้งสองชุดตกใจหมดนึกว่ามันน้อย
นี่คุณรู้สึกของผมไหมครับ ผมเจอถ้ำใต้น้ำครับ
ทำ จริงดิ
จริงดิครับ
นะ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 
แถวนี้นะครับ
เยอะเออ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 ไหน อ๋อ
ไปสำรวจกันไหมครับ
ถ้ำชาละวันปะเนี่ย อืม
เราน่าจะเอาถังน้ำกับคบเพลิงด้วยนะครับ
อืม
ทำให้เราหายใจในน้ำได้นานขึ้น
โอ้โห แม่งลึกด้วยฮะ โอ้โห
โอ้มืดมาก
ลึกเลยนะประเด็น ปล่อยมันไปเถอะ
โชคดี
นี่มีคงมีขวานอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวขอครับตัวครับก่อน
อืมอ๋อครับ
โอ้ย เอาวางไว้ไหนอะ เดี๋ยวเราต้องไปข้างหลังข้างหลังป่านี้มันต้นไม้ขาวเยอะ มันน้อย ข้างหลังมีเยอะกว่านี้
อ่าครับครับเดี๋ยวตัดต้นนี้ก่อน
เดินตามมาเดินตามมา ไปนู่นเลย ตรงนี้มันมีแต่ออกมีฝั่งหนึ่งมีแต่ต้นไม้ขาว เดินทางตรงมาเลย
ตกลงไปตรงนู้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ แม่ เร็วนี่นี่ตรงนี้เดินมาตรงมาเรื่อยๆ ตรงมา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 
ตรงมาเรื่อยๆ โอ้ ไม่มีขวานซะด้วย
ผมมีโต๊ะครับ เดี๋ยวทำให้ นี่ตรงนี้
โอ้
มามามาเร็วมาเร็ว ถางป่ากันเถอะ
เอา หาย อ๋อ
ขอเสนอคำว่าฟันและตัดตัดและฟันอย่างเดียวนะฮะตอนนี้
ครับ
อืม
แถวๆข้างหลัง
เราจะทำบ้านแบบ ถ้าจะให้ดีนะ ทำเป็นหลังใหญ่ๆไปเลยนะคุณทามนะ
อืม เออ ผมมาถึงป่าแล้ว คุณอยู่ไหนครับ
เดินตรงมาเปล่า
ไหลล่องลอย เดินตรงมาแหละ
มาอีก
ไปอีก อ๋อ ไปอีกเหรอ
ก็ท่านผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมถึงบอกเขาให้ให้เขามาอีกได้เพราะมันนั่งข้างๆผมเนี่ย เนี่ย อ่าเดินตรงขึ้นมาขึ้นมา
โอเคเจอแล้ว
ขึ้นมามองซ้ายด้วย
ห้องซ้าย
เออเงี้ยแม่แม่ แม่
อ๋อเจอแล้วโอ้ป่าตรงนี้เต็มเลยครับนี่
ก็ถึงบอกไง โต๊ะครับก็มีเอาหินไหม
ฮะอ๋อไม่เป็นไรครับ อุ้ยได้เม็ดข้าวมาหนึ่งเม็ดเฉย
ดีดีดีเอาไปไปปลูกผักจะได้ไม่ต้องจะได้มีกินมีใช้กันหน่อย
คุณมาแถวผมนี่ครับผมเจอเต็มเลยครับหญ้าเนี่ยครับ
ตัดต้นไม้ไปก่อนนะ อย่าพูดมากอ่ะเอ้ยมาบทโหดซะแล้วนะวันนี้เรา
อุ้ยไก่เดินตาม
ไก่เดินตามตามเดินไก่ไก่เดิน
เอาไก่ไปเลี้ยงไหมครับหรืออะไรดี
มันไกลไปไหมที่บ้านเราก็มีไก่นี่รู้สึก
นะครับอ่ะ
บนเขามีไก่อยู่
โอเคงั้นผมฆ่าแล้วนะครับ
เออฆ่าเลยฆ่าเลย ท่านผู้ชมว่าเราไม่ได้โหดนะฮะแต่เราแค่โหดดัดกันนิดหน่อย ไม่ใช่แล้วฮะ ชาดำก็ในนะมันก็ อี พี สี่นะท่านผู้ชมผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีช่วยกันตั้งหน่อยละกันนะ แล้วท่านผู้ชมอยากผมอยากอัปเดตไอ้เนี่ยไอ้รูปช่องอ่ะใครก็ได้คิด ไอ้เนี่ยทำรูปให้หน่อยนะท่านผู้ชม รูปแบบไอ้นั่นอะโปรไฟล์ช่องอ่ะอ่านั่นแหละใครอยากมีรูปอยู่บนโปรไฟล์ช่องผมก็นะทำมาได้เลยแล้วส่งมานะฮะ Facebook ก็อยู่ใน อี พี ที่แล้วนะฮะใต้คลิปนะผมรู้สึกจะ หรือเปล่า ก็ประมาณนั้นนะน่าจะใต้คลิปแหละหรือไม่ก็ มัน คุณทามรีบๆตัดนะเนี่ยมันมืด
ไม่เป็นไรครับ monster ยังไม่มาครับรู้สึกผมจะหลง
เนอะ
รู้สึกผมจะเฮ้ยผมเจอเห็ด
เออมันมืดแล้วนะ
เออทางทางกลับอยู่ไหนอะครับ
อยู่ไหนอะ
หลงเออร้องไห้
เดี๋ยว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 
อ๋อเจอแล้วแถวถ้ำนี้อันโอ้
นี่บอกนะคุณลงไปข้างล่าง
เปล่าครับ ผมเจอดอกกุหลาบด้วยครับ
ผมอยู่บนยอดเขาเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
กำลังขึ้นมาครับ
ถ้างั้นเจอกันที่บ้าน
<laughs> อย่าทิ้งกัน
See you again
สี
ต้องเด หาชื่อไม่เป็นทุยลองถูกป่ะผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โห
เจอกันที่บ้านนะมันมืดแล้วหลอนต้นไม้มากเลยเขียวๆนึกว่า creeper ตกใจแป๊บ
คุณยังไม่เปิดหมดใช่ไหมครับ
ยังยังเออเอ้ยตกใจแกะ
หวังว่าผมคงขึ้นถูกเขานะครับนี่
หัวใจทับวายนะท่านผู้ชมเจอบ้านเราแล้วบ้านแสนสุขกระตุกหางหมา
นี่ผมขึ้นถูกเขาวะนี่
ไม่รู้ผมรอรอที่บ้าน ผมจะคิดถึงคุณเสมอ หากคุณตาย หากคุณตาย อยากจะบอกว่ามึงมึงต้องตายมึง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 ต้อง มึงต้องตาย
มืดมาก
อัลโหล สบายกันดีไหมจ๊ะล้อเล่นนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมสต็อปไปทำอะไรบางอย่างนะ แหม เออเออ อืม
ใครได้บอกทีผมอยู่เขาไหนกัน
เออ ตอนนี้นะ คุณไทม์กำลังหลงนะท่านผู้ชม
ผมไม่
ผมไม่รู้นะ ผมไปนอนรอที่บ้านนะ ผมทิ้งคุณยาวๆเลย
โอ้ผมขึ้นผิดเขาจริงด้วย
จริงๆเลยนะคุณไทม์
แย่แล้ว
ผมจะรักและพูดถึงคุณ ทุย น่าเป็นวลีเด็ดเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม
เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
แงะ แม่
เงอจะร้องไห้โอ้โหตกเขาหูยกับตาย
แม่ มากันเป็นวลีเด็ดเลยทีเดียวนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้า
อ๋อผมเจอแล้วโอ้ขอบคุณมากใครไม่รู้ปักคบเพลิงแถวนั้นไว้
ผมนี่แหละ
เย่หาบ้านเจอแล้วเย่
ว่าแต่คุณมาถูกทางหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่โอ้เราอ้อมบ้านมาโอ้โห
คุณอ้อมเข้าหลังบ้านเหรอ
อ้อมเข้าทางหน้าบ้านโอ้อ้อมมาไกลเลย
โอ้โห คุณนี่นะ จริงๆเลย
มาแล้วพ่อกลับมาแล้วลูกอุ้ยตกใจ
ใครพ่อ ใครพ่อกู นอน จะนอนไม่นอน
โอเคอ่ะเนาะ
นอนไม่นอน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยายแมงมุม
คุณต้องเข้าไปก่อน
มีกี่อันอะ
เอาเบียนเดียวครับอ่าแล้วเก็บ
ผมมีอีกหนึ่งอัน
อ่า
ฮะ เออเอ้ย เดี๋ยวเบ็ดมันใช้กี่อัน สองอันหรือเปล่า
ปิดใช้ประมาณเอ่อ
สองอันนอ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 นเดี๋ยวไว้ตกปลากิน
โอเคเนาะ ครับผมดึงกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
จะนอนไม่นอน นอนไม่นอน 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 นอนไม่นอน
นี่อ๋อ
จะนอนไม่นอนเร็วๆ เออ นอนโคตรเร็วเลย โดดดึงเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเรานอนผิดเตียง
ช่างมันเถอะ
เอา
นอนไป เออ หวัดดียามเช้า อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินทุย
นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส
โอ้โหนะ คุณถามโซโล่ร้องเพลงแล้วนะทีเดียว
แล้วกาหายไปไหนครับ
สักอย่าง สักอย่างเถอะคุณไทม์
ครับเอาละ
อะไรของคุณนักหนาเนี่ย
สามสองหนึ่งยอดแหวะ
ไปเล่นแทงไกเดอร์หรือไงครับ
ครับไม่ตายด้วยเนี่ยมามาเล่นกันเถอะบันจี้จัม
โดดลงน้ำใช่ไหม
ครับมาเลยมาเลยเดี๋ยวผมจะรับคุณอย่างดีด้วยดาบ
อืม เดี๋ยวทำบ้านก่อน
เนี่ย เอาละครับ
เออ โชเวลเคลียร์พื้นที่แป๊บ
เออใช่ลืมบางอย่างครับ
นี่ฮะ อันนี้นะ
ได้
เป็นเครื่องมือของคนขี้อวดฮะ รู้ไหมทำไม โชเวล
โชเวลอ๋อ
เข้าใจฮะ โชเวลนะ ท่านผู้ชมเก็ตปะ
เข้าใจ
โชเวล
อยากเวลหายไหมครับ
จะขโมยโชเวลผมแล้วครับ
ใช่ครับขโมยนะครับ
ไม่อยากทำบ้านสูง
ทำฟาร์มสักไกลบ้านเลยนะคุณ
ฟาร์มอะไร ฟาร์มข้าวอะนะ
ฟาร์มข้าว ครับทำไกลเกิน
เพราะว่าผมน่าจะเจอจุดยุทธศาสตร์แล้วแหละ แต่ไม่แน่ใจ นี่เลย
เฮ้ยมาถูกหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว เงียบกันจัง
คุณทามทำ shovel มาช่วยผมขุดหน่อยดิ
อ่าแป๊บนึงครับกำลังปลูกข้าวอยู่ครับ เออฟาร์มอยู่ไหน เอ้าอยู่ตรงนี้อ้อมไปทำไมเนี่ย เออว่ายน้ำอ้อมภูเขา เอ้ยวน
เออ
ว่ายน้ำบนภูเขาโอ้
คุณทามผู้ว่ายน้ำอ้อมภูเขา
วนครับวนเวียนเทียนรอบภูเขาเป็นไงล่ะครับ
โอ้โห บ้านคุณพาเวียนเทียนรอบภูเขาแล้วฝากถึงน้องชายคุณทามด้วยนะฮะ น้องแทนและน้องท็อปนะฮะ คือกำลังอาจจะดูอยู่นะตอนนี้นะ พี่ฝากถึงเลยนะน้องนะ ไอ้ทามนะ อย่าไปเล่นกับมันนะ Minecraft นะ มาเล่นแล้วมันจะหื่นทันทีนะ
เดี๋ยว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 
วัวตัวเดียวมันก็ไม่เว้นนะเว้ยท็อปแทน นั่นคือชื่อของน้องชายคุณทามนะฮะ น้องท็อปและน้องแทนปรบมือให้เขาด้วยนะฮะเย่
เย่ เฉย
ป่านนี้เขาคงจะนั่งยิ้มนะ
เล่นอะไรกัน
ถ้าเขานั่งดูนะฮะ นะ
แน่ใจว่าเขานั่งยิ้ม
อ่านะฝากถึงนะฮะ แชร์ด้วยนะจ๊ะ
แน่ใจว่าเขายิ้ม
แชร์ด้วยนะ แชร์ด้วยนะครับ นะ นะนะนะ โชเวลอะทำได้ยัง ได้ยัง
อ๋อนี่ไง shovel ผม
ไหนอะ
นี่ shovel ล่องหนเป็นไงล่ะอ๋อดูดู
เดี๋ยวปัดตบตกจี้เลย
ยอกอ๋อเนี่ยก็ขุดได้ไง shovel ผม
นั่นมันมือ
<laughs> shovel ล่องหนจริงๆ
กล้วยนะฮะ กล้วยเลยทีเดียว
มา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 
ขุดลงไปมันเรียบ
มันก็นั่นมันไม้คุณไม่ใช่เหรอครับเอาชบเอาไม้มาขุดดินทำไมครับ
อย่างเงี้ยนะ
นี่มันดาบครับ
เร็วๆ เอามาบังอีก
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปฆ่ามัน โอ้โห ไม่ทันแล้ว
ให้ทานเรียบร้อยผมเอาเนื้อไปย่างให้นะครับ
เรียบร้อย แล้วไม่คิดจะทำฟาร์มวัวมันข้างบนนี้เลยเหรอ จะไปลากจากที่อื่นหรือไง
อ้าววัวมันไกลกว่ามันจะขึ้นมาบ้านได้นะครับร้านเราตอนนี้ไม่มีข้าวเลยสักอันนะครับ
ผมบอกให้คุณทำโชเวลแล้วมาช่วยผมขุด
เออมีหินหรือเปล่านะโอ้เฮ้ยโต๊ะค้ามหายอ๋ออยู่นี่
โธ่ มันจะบั๊กไปได้ยังไง
นั่น หิน
เร็วช่วยขุดหน่อย
เอียงครับ
นะผู้ชมครับ part นี้เราอาจจะไม่ได้ทำตัวบ้านนะ อาจจะได้ขุดอย่างเดียว เดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะไปทำหลังไมค์นะฮะ ขุดพื้น หรือไม่ก็อาจจะทำบ้านให้เสร็จไปเลยนะ หลังไมค์ ถ้าว่างนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะว่าง แต่ถ้าว่างจะทำ
คุณน่าจะทำใกล้ๆฟาร์มหน่อยนะครับนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปหาเหล็กแล้วทำถังเถอะครับ
ครับ
เพราะเล่นมาสามสี่ part นี่เราวิ่งเล่นกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่
บอกตรงๆนะ เราวิ่งเล่นหมดเลย ไม่ผมวิ่งไล่คุณทามคุณทามก็วิ่งไล่ผมในประเด็น
แล้วเจอผมไล่เด้าเป็นไงล่ะครับ
เอออะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
นี่คุณพูดอะไรในช่องผมหรือเปล่า
อ่ะผมบอกว่าเออไม่มีนี่หว่า
เออนะท่านผู้ชมนะคุณทามน่ะจริงๆอ่ะเขาก็คอมเมนต์กับคอมเมนต์ในใต้คลิปผมทุกคลิปอะแหละรู้ไหมเขาชื่ออะไร พี่ใหญ่ไฮโซนะฮะ นั่นแหละครับคือชื่อไอ้นี่เขาโอ้พังอีกแล้ว อืม เร็ว
ขุดขุดขุด
มันเปลืองมากเลยนะประเด็น
ใช่ครับ
เรื่องเปลือง
เฮ้ย ตกดิน
นะดรอปตกหรืออะไร
ต่อครับ
บั๊กเหรอ เร็วๆครับคุณไทม์ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
ดีมากดีมาก
โอ้คนที่สร้างบ้านใหญ่ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวผมจะทำเป็น อืม ดูทำเลแป๊บนะ
ครับ อืมทำเลนะ
คุณทามจะให้ดีคุณไปขุดหินเอาไว้มาทำเป็นกำแพงบ้านด้วยก็ดี
ครับอืม ตั้งแต่ที่คุณบอกคุณจะทำเลนะครับทำรถอะไรดีครับ
ก็ทำรถเมี่ยงคำมังถุย
เมี่ยงคำมีแล้วครับผมเอารถนี้ดีกว่าครับ
รถอะไรฮะ
เนื้อวัวผัดเผ็ดครับ เออไม่เอาดีกว่าเอาหนัง หนังมังกรโคโมโดผัดเผ็ดครับ
น้ำมันหนังเฮีย
<laughs> นั่นแหละ
ช่วยผมวางหน่อยดิวางพื้นอะ
ครับเดี๋ยวนะ ขับไม้อ่ะยังยังยัง อ๋อเอาบ้านลอยฟ้าอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ใช่อ๋อคุณวางด้านนี้ผมไปวางด้านนู้นเอ้ยทุบออกด้วย
เอออันนี้คุณวางเอง ทำบ้านลอยฟ้ากันดีไหมครับ
บ้านลอยฟ้า
วิธีการลงก็ต้องโดดลงมานะครับ
แล้วขึ้นยังไงอะ
อ่าขึ้นก็ใช้ ที เอ็น ที ครับ
มันจะรอดไหมนะขึ้นไปถึงน่ะ เนี่ยผมผม
อ่าอันนี้อันนี้ต้องอันนี้ต้องใช้ดวงเป็นพิเศษครับโอ้คุณสร้างปิดผนังนี้เลยเหรอ
ใช่
คุณจะดีแล้วครับนี่อ่าก็แล้วแต่นะครับ
อย่ายุ่งนะอย่ายุ่ง อย่าเฉือกรอเล่น อย่าร้องไห้นะ
ร้องไห้
เอ่อ
เออ
เอ่ออะไรของคุณ เออเออช่วยดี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 ช่วยช่วยกันทำ เงี้ยเงี้ย
เอาละ
เอ่อ แล้วสำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทั้งหลายจ๋า แล้วไปเร็วๆลงมาปิดรายการ ลงมาปิดรายการ
เอาแล้วบอกไปเมื่อกี้ไปเพื่ออะไรเนี่ย
เออ เอาเร็วๆจะปิดรายการ เอาลาท่านผู้ชมสิ ผมลาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
อ่า สวัสดีครับเออไม่ใช่ไม่ใช่เอาละครับบ๊ายบายนะครับผู้ชมไม่มีไม่มีผมไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะครับ
อ๋อ
ไว้เจอใน อี พี part หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ๋อ
เฮ้ยอ้อเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวตายเหลือหนึ่งขีด
อ๋อ
เฮ้ยปิดคลิปยัง
ค้างอีกแล้ว